พี่น้องดูฮะเกิดอะไรขึ้นมากันตึมเลย นี่ฮะ เพียบเลยเพียบเลยนะ นี่ฮะต้นเหตุ น้าเล็กเอา ขยะนะ จากในครัวเรือนฮะพวกเศษอาหารต่างๆก็เอามาใส่โคนมะม่วง นะก็ อันไหนที่เป็นชิ้นเป็น ตอนนะ ก็เป็นอาหารของเจ้าตัวเงินตัวทองนะ อันไหนที่เป็นน้ำก็ ลงสู่พื้นนะกลายเป็นปุ๋ย หรือว่ากลายเป็นอาหารของพวกไส้เดือนที่อยู่ใต้ดิน นี่แหละ ก็คือกำจัดขยะ แล้วยังสามารถเป็นอาหารของ สัตว์บางชนิดที่เขากินพวก ขยะของเน่าเสียได้ นะ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของอาการท้องเสียอาการปวดท้องนะ เนี่ยฮะตัวเฮ่ฮะหรือว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย แล้วยังได้ประโยชน์อีกเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการกำจัดขยะ ให้อาหาร ตัวเงินตัวทองให้ปุ๋ย ต้นมะม่วงเรา นะ ยังให้อาหารตัว ไส้เดือนอีก ไส้เดือนก็จะมาพรวนดินใต้ต้นมะม่วงเนี่ยทำให้ดินร่วนซุยอีก เนี่ยฮะประโยชน์หลายต่อนะ ลองคิดดูดีๆฮะเนี่ย แค่ขยะในครัวเรือนนะก็สามารถที่จะ สร้างประโยชน์ได้ หลากหลายนะได้เยอะแยะเลยนะ นี่แหละ ตัวดำเมี่ยมเลยฮะเฮยักษ์ตัวนี้ ตัวใหญ่จริง ก็ มากินอาหารกัน อิ่มหนำสำราญแน่นอนนะก่อนที่จะ ไปเข้ารังนะฮะยามเย็นๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ